อ่ะโคตรอร่อยนะคะโคตรเลยค่ะโคตรอร่อยเลยค่ะ
มีข้าวเหนียวด้วยไหมให้ชิมเนี่ย
ของไม่อร่อยเราไม่ขายค่ะ เสียชื่อ
นี่
ร้านนี้มีตังหาซื้อไม่ได้เพราะมันอร่อยทุกอย่าง
<laughs>
อันไหนอร่อยนินทาแม่งเลย
นินทาเลยนะโอเค โอ้ไฟดับ
ใส่ได้เลยลูกมีพริกเกลือมีอะไร
มันจะเผ็ดนะลูก
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
<laughs> พอแกงลูกเป็นรสชาติยังไงมันเป็นบวยหรือเปล่าฮะ ฮะ เป็นบวยเนาะนานากินหนอนไหมข้างหน้ามีหนอน หนอน หนอนกินได้ลูกมันเป็นแมลงมันเป็นโปรตีนค่ะลูก อย่าไปจับชิมนะเสียตังค์นะ
ส่วนห้าสิบอยากกิน
ตัวละบาท
ตัวละบาทเหรอ
ก็ห้าสิบบาทหนึ่งถ้วยไงก็นับตัวดิ
มีอะไรกินพ่อไข่ดาวให้กินหน่อย
ไปไป
นานาไปต่อแถวเร็วไปต่อแถวเร็ว
เขารับคุณหนูมีเพิ่มอีกไหมแต่งชุดบ๊ายบายดิน้องบ๊ายบายเอา
ก็อยู่ในงานเดินกินถิ่นนาเกลือ เป็นยังไง นี่คือไส้อ่อนย่างไม้ละสิบห้าบาทนะครับ กินตรงนี้เลย อร่อยนะ อืม ราดน้ำจิ้มแจ่วไปแล้วเลยเหรอ ไม่อร่อยได้ ไป อร่อยขอบคุณครับ
ไม่ขมอ่ะไม่เหนียว
ไส้อ่อนยากไม่ขมเลยไม่เหนียวปกติจะขมนะ
แป๊บนึง มันจะโดนมือ
อะไรนะเพื่อ อ๋อปลาแซลมอน อ่า ลองแม่แม่อร่อยดีแม่ค้าอยู่ตรงนี้ลองเลย อร่อยครับอร่อย
กินแบบไม่ไม่ไม่ใส่น้ำจิ้มดูไหมคะอร่อยกว่านะ
แล้วลองลองแบบเอาไปใส่น้ำจิ้มเลยไหม
เดี๋ยวถ้าจะจิ้มก็จะ
คือปลาอะไรนะ โอ้ยมีคนเหนื่อย เหนื่อยเหรอ ไปเดี๋ยวเราไปต่อ ขายไปหมดกี่ตัวแล้วครับเนี่ย สามตัวแล้วใช่ไหม หมดไปแล้วสามตัว กันอย่างนี้เลย ลองกินเลยเหรอ
เอาก็กินเลยสิมันกินร้อนๆกินตรงนี้แหละ
เหรอ อ่า ต้องน้ำจิ้มแล้วมั้ง กล่องละร้อย นี่กินตรงนี้เลย อร่อยนะ คือไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มอร่อยแล้ว เครื่องเทศต้องถึงนะครับทำแกงป่าอ่าต้องแซ่บอย่างเดียว เออ เครื่องเทศต้องถึง ต้องแซ่บเนาะนี่ครับ นี่ เตรียมวันนี้เตรียมเมนูอะไรมาบ้างครับเนี่ยวันนี้
มี เก้งกวางหมูป่าไก่บ้านแกงเป็ดปลาฉลาม
ปลาฉลามด้วย
แกงปลาดุกอ่า
ปลาดุก
แล้วก็
เยอะเลย
เยอะเยอะเยอะ แล้วก็มีหมูชมวงปลาดุกสามรสปลาเขยคั่วน้ำตาลไข่ต้มยางมะตูม
อ๋อ อุ้ย แกงป่านะครับป่าจันนะครับป่าจัน ป่าจันนี่ขึ้นขึ้นชื่ออยู่แล้วของดีของดีของเขาก็คือหนึ่งในนั้นก็จะมีแกงป่าแหละ เจอร้านฉ่ำๆอีกแล้ว ก็สีสันน่ากิน หอยครก ก็สถานการณ์ตอนนี้ก็คือ คนเยอะเนาะนะครับแล้วก็ นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับคือเราจะจอดซื้ออะไรเราก็คือจอดค่อนข้างที่จะยากเนาะ ทีนี้เรามีแผนยังไงเอ่ย ต้องไปสุดนู่นเลยใช่ไหม
ไม่ไหวหรอก ไม่ไม่โอ้ใส่แก้ว
อ๋อเด็กๆจะชอบแบบนี้เนาะ
ไม่เป็น
เป็นร้านมันฝรั่งนะครับ ที่มีผู้ต่อแถวเยอะที่สุดในร้านนี้ แต่ว่าวางหน้าร้านไม่ได้เลย อ่า
ไม่ไหม
ทอดไม่ทันนะครับทอดไม่ทัน
บาร์บีคิวไหมคะ
เป็นบาร์บีคิวเนาะ
ไม่เดินหรอกคนอย่างเงี้ย
<laughs>
บาร์บีคิวไหมคะ ร้อนๆเลยค่ะ มีหมูมีไก่ไม้ละยี่สิบบาทค่ะ
บาร์บีคิว <laughs>
เอาเดินเลยสิพี่เนย
แกงป่าปลาดุกยอมแพ้แล้วผมไม่ไปแล้วผมจะกลับแล้วผมจะซื้อแกงป่าไปกิน <laughs> ผมจะนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้แฟนซื้อเอาป่าแกงป่าเลย เอาเก้งเก้งอ่ะเก้ง มี เก้งกับปลาดุก อ่า อ่าได้
เขาบอกว่าบัวลอยร้านนี้อร่อย
จริงอ่ะ
ใส่ไข่ซอง ใส่ไข่ซอง
ครับ นี่ครับคือบัวลอยนะครับ สีสันตลาดสดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะทำกันสดๆตรงนี้เลยนะฮะ ลูกค้าใจเย็นๆหน่อยนะ บางทีเราก็เอาไม่ทันอ่ะเนาะประมาณนั้น ชวนคุยไม่ได้นะเดี๋ยวป้ากันหลง <laughs>
ไม่ออกบันทึกเทปด้วย
บันทึกเทปด้วย ตั้งอยู่ตรงนี้ประจำเลยใช่ไหมครับ
ใช่บ้านป้าอยู่นี่
อ๋อชื่อป้าแมวบัวลอย อ๋อสีสันตลาดนะครับก็จะเป็นขนมนะครับ ฝอยทองแบบนี้เลย หาสิ่งนี้ไงลูกเฮ้ยหัวเราะ อะไรวะ นี่ไงเรามาตามหาสิ่งนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ใช่ไหม จะเป็นปลา อะไรกินอะไรไหมลูก สีสันก็น่ากินนะครับ เราไปได้แค่ครึ่งทางนะครับเราไปไม่สุดแล้วเราต้องวนกลับนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนเยอะมากนะครับแล้วก็อาหารดีๆอาหารอร่อยๆเยอะนะครับยังไงก็ เอ่อ มันก็จะเป็นช่วงๆนะครับเมื่อกี้ผมถ่ายวันที่นะฮะวันที่มาแล้วนะครับก็ เหนื่อยแล้วเดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่า